สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้นะคะก็กลับไปกับเกม Roblox ในแบบที่ชื่อว่า Water Park นั่นเอง <laughs> หรือว่าเป็น map สวนน้ำ Water Park ก็คือสวนน้ำนะคะ นี่คน Water ก็แปลว่าน้ำนะคะ Park ก็เหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆเป็นสวนนะ บอกไม่ถูกอะทุกคน อันนี้ใส่อะไรสักอย่างนะคะ นี่เลยโอ้เสียงเยอะจังแท้ อุ้ย อุ้ย โอ้ อึ๊บ อึ๊บ นี่เลยนะคะ อันนี้ของฝั่งชายหญิงนะคะ เอาอันไหนดี โอ้ย เสียงก็ขึ้นเหลือเกิน พอเบาเสียงไปแล้วนะทุกคนนะ นี่เวียแบบไหนดีอ่ะ เวียอันนี้ดีกว่า อุ้ย ใส่ผิดตัว นี่ทุกคน มันจะปูนไปไหม <laughs> นี่เอาชุดนี้ดีกว่าเอ้ยน่ารัก เฮ้ยเลือกไม่ถูกเลยไหนดูนี้สิ ไหนดูสิ อ๋อมันแบบนี้แล้วไม่ใช่ดิเราจะเอาอันนี้ อันนี้เอาอันนี้ทุกคนทึบ ฮึบนี่ฮึบนี่น่ารักไปกัน let's go นี่เลยนะคะ มันที่จริงมันจะมา มีปาร์ตี้อยู่นะแต่ว่านานนะคะ นี่อุ๊ยปืนใหญ่ มีปืนใหญ่ด้วยอ๋อเขาจัดปาร์ตี้กันอยู่เลยเอาก็ไป ไป ไป นี่คลิกเลยค่ะทุกคน นี่ไปกัน ปาร์ตี้สวนน้ำนะคะ นี่ทุกคนนี่วู้ ชึบ ชึบอันนี้ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะคะ นี่ลูกบอลเพียบเลยอะทุกคน เนี่ยเพียบเลยฮึบ นี่ อึ๊บนี่ นี่โอ้โหอันนี้นะคะเหมือนกับว่าเขากำลังปาร์ตี้กันอยู่อะไรประมาณนี้นะนี่คือน้ำก็เปลี่ยนสีเองนะคะ เนี่ยทุกคนดูดิ นี่ทุกคน อุ๊ย เพื่อนคนนี้เป็นอะไร โอ้โห อันนี้อุ๊ย อ๋อไม่ได้นะคะ เอาที่ดำน้ำสีอะไรดีสีม่วงแล้วกันอย่าบอกนะว่าซื้อนั่นไงว่าแล้วทุกคน มันต้องมีนะคะมันไม่มีของฟรีหรอก โอ้โห นี่ทุกคนดูโอ้โห ทึบนี่มันเป็นเรื่องปกติ เรื่องไอ้กระโดดสูงเนี่ยทุกคน ทึบของมันเป็นเรื่องปกติของแบบนี้นะคะ นี่เลยทุกคนทึบ ที่นะคะ นี่แล้วก็เป็นดึงดึงอ่ะทุกคน เป็นดึงดึงนะคะนี้อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บนี่เอาสูงสุดเลยเอาสูงสุดทุกคนหนึ่งอุ้ยเขาเก็บแล้วเหรอ นี่วิวนี่ทุกคน แสดงว่ามันจะหมดปาร์ตี้แล้วแน่เลย นี่เพราะว่าลูกบอลมันอยู่ข้างบนนะคะแล้วแสงก็ กับสีไม่ใช่กับเสียงก็ไม่มี นะคะแสดงว่าเขาน่าจะไอ้นี่นะ เขาน่าจะปิดปาร์ตี้แล้วนะคะแต่ก็สนุกอยู่นะปาร์ตี้อะว่าไปทุกคน นี่มากัน อันนี้ก็เป็นน้ำลื่นๆนะคะ นี่น้ำตรงนี้ก็มีนะทุกคนนะ ที่จริงอ่ะนี่ฮึบ ไปดีกว่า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  นี่เลยทุกคน ทึบ วิ่งได้แค่เนี้ย นี่เลยทุกคนลืมมองข้างหลังมันเป็นตาอะไรอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ เท่มากเลย นี่เลยทุกคนทึบ นี่เลยนะคะ นี่ทุกคน โอ้โหแล้ววันนี้นะคะมันต้องมีที่มาสิ ของ ห่วงยางนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นสไลเดอร์ อันกระจิตนิดเดียวนะคะ นี่เลยทุกคนแบบนี้นะคะจึ๊บ จึ๊ม <laughs> ซึ่งไม่มีน้ำเลยแค่ทุกคน โอ้โห นี่อุ้ย ห่วงยางมันมาจากทางนู้นน่ะ แสดงว่าต้องเป็นสไลเดอร์พวกนี้แน่เลยงั้นไปกันค่ะ นี่เลยก็ไปกันเลยนะโอ้โห อุ้ยมีนั่งกับร้านด้วยอ่ะอุ้ย เนี่ย ร้านแปลว่าวิ่งนะคะโอ้โหชอบแบบนี้ชอบวิ่งแบบเนี้ย แบบท่าวิ่งแบบนี้ทุกคน นี่ทุกคน ทึบทึบ ทึบเราก็จะมาเอาวันใหญ่กันก่อนเลย อันนี้ไม่มียาไอ้ห่วงยางนะคะ นี่ทุกคนมา นี่ทุกคนยูฮู โอ้โหหน้าปากเลยทุกคน ปิ้วแล้วก็ตรงนี้อีกอันนึงนะคะ นี่จึ๊บ นี่ทุกคน ชึบมันอยู่ชั้น2นะคะ ไม่ใช่ ใช่ไหม มันเป็นชั้นที่2ของ อันนั้นน่ะทุกคน นอกนั้นก็แบบปีนเฉยๆเลยนะคะ อุ๊ยอะไรอ่ะเขาประกาศว่าห้ามเข้าไปแสดงว่าเขายังสร้างไม่เสร็จค่ะ แล้วมันเป็นห่วงยางโอ้ยใช่ห่วงยางอะไรห่วงน้ำของอัน ไหนมันต้องเป็นของอันอื่นแน่เลยทั้งนั้น นี่ทุกคนโอ้โห นี่โอ้โหนี่ทุกคนจบด้วยท่านี้นะคะ นี่เลยทุกคน นี่ไงโอ้โหแต่มันดูสูงแมวอ่ะเสียวเสียวเทนเลย <laughs> นี่เลยทุกคนวิว นี่ วิอะไรอ่ะอ๋อหินนึกว่าอะไรนะคะ นี่เลยทุกคนนี่อันนี้ก็เป็นคล้ายๆเป็นเมืองน้ำแข็งอะทุกคน นี่นะคะอุ้ยเจอ นี่ปลีบปลีบปลีบอุ้ยใจได้แค่นี้เหรอ นี่เลยทุกคนทึบ ทึบ นี่ เดี๋ยวนะนี่ไงทุกคนเดี๋ยวขอหยุดวิ่งก่อนนะคะ ทึบอุ้ย เอาไตผิดด้าน ไตผิดด้านทุกคนโอ้โห ทึบผิดปะเนี่ยผิดทั้งสองข้างเลยค่ะ โอ้โห ทึบ ทึบ อึ๊บโอ้โหนี่ไงทุกคนแล้วก็ มาทางนี้ โอ้โห อะไรเนี่ย นี่ทุกคนมาตรงนี้ มันจะโอ้โห มันไม่นั่งให้เลยอ่ะนี่ มันต้องกดซิททุกคน อ๋ออุ้ยนี่ไงทุกคนห่วงยาง เนี่ย แล้วมันก็จะไหลลงไปอย่างเงี้ยตริ้วอย่างเงี้ยทุกคน นี่โอ้โหอันนี้กดได้ไหมเนี่ยกดเลยก็ได้นะคะ นี่โอ้โห ปาร์ตี้ก็หยุดลงแล้วนะคะแล้วเขาก็จะปาร์ตี้โอ้โหอีกนานมากเลยอุ้ยคันอ่ะคันคัน อุ้ยคันคันเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะว่าที่เครื่องเล่นอันไหนที่ เรานะคะ <laughs> ยังไม่ได้เล่นนะคะมาดูกัน อุ๊ยนี่เหรอเหลืองๆเนี่ยเหรออ๋อ ของเล่นเด็กเฮ้ นี่เลยทุกคนก็วิ่งกันเลยสิคะรออะไร นี่ทุกคน นี่ ทึบไต่ขึ้นไปเลยโอ้โห ฝั่งนั้นก็โอ้โหยาวเลยอุ้ยตัวอะไรอะน่ากลัวไปดีกว่าเดี๋ยวมันมากินเรา <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรเนี่ยอ๋อเสียเงินนะคะ ไปทางไหนดีทุกคนอันนี้ละกันวู้ฮู้ โอ้โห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  มึนหัวเลยสิคะ <laughs> นี่เลยทุกคนโอ้โหเป็นอะไรที่สนุกเทนมากเลยนะทุกคนนะ นี่เลยทุกคนทึบ เพื่อนเราก็แยกทางนะ มาทางนี้ซึ่งเป็นทางยาว นะคะ นี่ทุกคน ยาวเปรี้ยวเลย นี่ นี่ ทึบนี่โอ้โห สีน้ำเงินไปเล่นกัน ซิดซิดมันต้องซิดมันต้องซิด เออวู้ฮู้ เอาอันเดิมนี่หว่า <laughs> อะไรเนี่ย อุ้ยไม่นั่งไม่นั่ง <laughs> นี่ทุกคนเออเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะคะ ทึบโอ้เมื่อกี้คันมาเลยเงี้ย อย่างเงี้ยทุกคน อุ้ยมี point 3แล้วอะ ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย อันนี้นะคะอ๋อเป็นของใช้ อันนี้เป็นอะไรอะ10 บาท ไม่ใช่10 point ก็คือว่า10 บาทแล้วแหละ point มันใช้10 บาทมั้งทุกคน <laughs> นี่เลยว้าว นี่นะคะ ที่สไลเดอร์ที่มันมีรูๆอ่ะ นี่เลยทุกคนทึบ นี่อุ๊ยมีข้างในก่อ นี่มาเอานี้กัน เฮ้ยคือเท่มากเลยอ่ะทุกคน เราก็จะขึ้นไปกันนะคะไม่รอช้า ทึบนี่เลยทุกคนเขามีแบบกระจกกันตกด้วยนะเห็นไหมทุกคน นี่ทุกคนทึบโอ้โหเหลือ19 นาทีกว่าจะได้เล่นปาร์ตี้นะคะ โอ้โห จึ๊บ จึ๊บ นี่เลยทุกคนโอ้โห มันต้องเป็นสไลเดอร์อันใหญ่แน่ถ้าเขามีบันไดมาเยอะอย่างเงี้ย คิดว่านะทุกคนเดาเอา เนี่ยเพราะว่า มันไม่เคยมีสไลเดอร์ไหนโอ้โหนั่นไง น่ากลัวมาก point 1หมายถึงว่ายังไงหรอ ได้ point หนึ่งหรอเล่นแล้วได้ point หรอ เพราะมันบอกว่า point 1อ่ะทุกคน วูบโอ้โหโอ้โหโอ้โหตาลายเลยทุกคน โอ้โห โอ้โห งงมากที่มันเขียนว่า point 1นะคะ นี่ โอ้โหหัวปักหัวปังเลยเพราะเลย เพื่อน นี่ทุกคน โอ้โห นี่ คือก็เสียวนะ ว่าไปทุกคนเฮ้ เฮ้ยอันนี้เป็นอะไรอะกล่องอะไรอ่ะน่าจะไปไม่ได้แล้วก็เขาก็มีอันนี้มาให้ด้วยนะทุกคนนะ นี่บันได แบบ เดินชิวๆเลย คือยังไงอ่ะอ๋อ เข้าใจแล้วมันต้องมีที่ไปที่มานู่นทุกคนนี่เพื่อมันทางนี้ นี่ทุกคนทึบนี่ฉลาดไต่เลย และสุดท้ายโอ้โหไม่สุดท้ายแล้ว อะไรครับเนี่ย โอ้โห นี่ทุกคน ทึบทึบ ทึบ อึบนี่เลยทุกคน ทึบ นี่ทุกคน เอ้ยเอ้ยอึบ ทึบ ทึบ อุ้ยฮึบฮึบหรือว่าเราวิ่งหรือเป็นเพราะเราวิ่ง แล้วก็นี่นะคะเปลี่ยนโหมดมาเป็นธรรมดา คือทุกคนคือเขาทำแบบบันไดหลายชั้นเวอร์ เนี่ย โอ้โหดูวิวขอบๆได้เลย นี่เลยนะคะมันน่า <coughs> ถ้ามันเป็นอันดีๆมันต้องมีบันไดเยอะทุกคนคิดว่า อันนี้ก็ point หนึ่งอีกแล้วเอ้าอันเดิมนี่ อ๋อ คนละอันทุกคน คนละอันกับเมื่อกี้ อันเดียวกันไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิ่งเล่นยิ่งงง <laughs> อ๋อนี่ทุกคนคนละอัน นี่นะคะ นี่ทุกคน โอ้โหโอ้โหมันจะพาเราไปไหนมาดูกัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห หยุดหยุดหยุด หยุดที่ตรงนี้แหละ <laughs> ดูแล้วเหนื่อยแทนนะคะทุกคนนะนี่ ไงเลยเดินบนบ่อได้สบายเลยนะ นี่ ก็อ๋อเครื่องเล่นคนละอันนะคะ ก็เป็นอะไรที่สนุกมากอุ๊ย point 4แล้ว แต่มันต้อง10 point ที่เราจะเอาอ่ะ โอ้ คันคันตา อยู่ไหนทางออก นู่นไง ลันไปเลยสิคะรออะไรนี่เน่ เฮ้ย teleport นี่ไง อ้าวเสีย Robux 50 Robux อุ้ยเมื่อกี้เพื่อนเป็นตุ๊ด <laughs> นี่เลยทุกคน วิ่ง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 นี่ว้าว นี่เลยทุกคนทึบ ทึบทึบ ทึบนี่ทุกคนโอ้โห ทึบโอ้โหโอ้โหนี่เลยทุกคนทึบตุ้ยโอ้โหตกอีกต่างหากล่ะคะ <laughs> โอ้โหมีเยอะมากเลยสไลเดอร์ตรงเนี้ยทุกคน เฮ้ย ทึบ โอ้โหอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย โอ้โหนี่ดูไงทุกคนทึบ นี่เลยทุกคนทึบ เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยเขามีให้แบบอะไรคลิกที่ตรงนี้ คลิกแล้วมันจะมีอะไร อ๋อเหมือนกับว่าเขาให้ คลิกด้านนี้อุ้ย โอ้ มันเป็นที่อันนี้นี่เองมาเลยมีห่วงยางหลายอันนะคะ เป็นเพราะอันนี้โหมากันเป็นเกาะกลุ่มเลยนะทุกคน นี่อันนี้คลิปที่2ที่ถ่ายนะคะโอ๊ยเอ้ยเอ้ยอะไรเข้าตาเนี่ย โอ๊ย อึบ อึบ โอ้ยเหลือ 14 นาทีก็จะปาร์ตี้แล้ว โอ้ย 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 มันเจ็บๆ คันๆ นะทุกคน ทึบ เฮ้ยทุกคนคือเขายาวนะคะ เพราะเขาอยู่ในน้ำแข็ง โอ้โห คือน้องยาวมากเลยอ่ะ นี่ทุกคน ทึบ นี่เลยทุกคน ทึบ ไหนลองดูดิ ไปจริงไหม ไม่ไปนะคะ นี่เลยก็จะบอกว่าคือมันมีเครื่องเล่นหลายแบบมากเลยทุกคน นี่ นี่ ทึบ เดี๋ยวนะทุกคนนะ ทึบ นี่ไงทุกคน โอ้โห มาสีฟ้าแล้วกันค่ะ นี่เลย ฮึบ โอ้โห นั่งไปเลยทุกคน อึบ ขนาดนั่งแล้วนะ อ้าว ทำไมไม่ไปต่อล่ะ อึบ อึบ อ๋อ มันต้องใช้โหมดเหรอ หรืออะไร งง ทุกคนงงกับสไลเดอร์อยู่นะคะตอนนี้ ว่าสไลเดอร์มันบั๊กหรือเปล่า อุ้ยทำไมได้ point 6แล้วอ่ะ อุ้ยงงเด้อล่ะ งงงงงง วิฮิว นี่เลยทุกคน ทึบ นี่ทุกคน เดี๋ยวจะมาลองสีฟ้าฟ้าอ่อนนะคะ อ่ะ มาเอาแรกเลย ว่าจะเป็นยังไงนะ โอ้โห โอ้โห มาถึงก็ โอ้โห อิเละต้มตุ้มเป๊ะค่ะ ตีวิ่ง <laughs> นี่ทุกคน ทึบ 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 นี่ทุกคน แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ อันนี้เล่นอันแรกกับอันสุดท้ายนะคะ นี่เลยทุกคน เอาอะไรอ่ะ เอาแล้วมันเงียบอย่างนี้คืออะไรเนี่ย กลับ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  <laughs> มีการกลับด้วยนะทุกคนนะ นี่เราลงผิดอันปะเนี่ย อ๋อไม่ได้ผิดนะคะ เฮ้ยอะไรเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอรีเซ็ต ก็เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิวเองสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บ เฮ้